สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวลำโพงของยี่ห้อ Aiwa นะครับผมรุ่น Heritage นะครับผม หลายคนคงจะงงนะครับว่า อ้าวเคยมารีวิวแล้วดีกว่าแล้วทำไมมารีวิวอีกนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะฮะมันก็จะมีความแตกต่างเลยครับไม่งั้นผมจะมารีวิวทำไม นะครับสังเกตดูดีๆนะฮะ นี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ Retro Heritage มี ทู ตามหลังด้วยเห็นไหมฮะ สองขีดนี้คือ ทู นะครับผมมันเป็นรุ่นที่สองนะฮะซึ่งจะมีอะไรแตกต่างนั้นเดี๋ยวอลองไปแกะกล่องแล้วลองมาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่า โอเคไป อ่านี่นะครับคือรูปร่าง หน้าตาของมันนะครับผมซึ่งมันก็จะมีอะไรแตกต่างนั้นเดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ นะฮะ ลองมาดูในกล่องมันก่อนดีกว่านะฮะว่า ภายในกล่องของมันเนี่ยอ่ามันก็จะมี เนี่ยครับผม เป็นลังกระดาษอย่างเงี้ยนะครับแพ็คหัวท้ายนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยอ่าตอนแรกรุ่นแรกเลยก็จะเป็น โฟมนะฮะปิดหัวท้ายนะครับตอนนี้มาเป็น ลังแบบนี้นะฮะก็คือกันกระแทกได้ดีนะครับตัวนี้ นะครับมีสันนูนขึ้นมานะฮะ ทำให้สามารถรองรับแรงกระแทกได้นะครับรุ่นนี้นะครับผมเหมือนกับที่เขาใส่พวกไข่อะไรพวกนี้นะฮะ ไข่ยังไม่แตกเลยฮะ ดู นะครับผม แพ็คมาหัวท้ายนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีสาย นะครับ นี่สายสะพายก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิม นะครับ อ่านี่นะฮะเรามาดูอุปกรณ์นะฮะสายชาร์จกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะ จะเป็นแบบสายถักนะครับผมนะสายถักทั้งคู่เลยนะครับสายไทซีนะครับ ก็จะเป็นสายถักนะครับนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะครับ แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นสายถักทั้งคู่ ครับผมแล้วก็ด้านในก็จะมี ใบรับประกันสินค้าแล้วก็คู่มือนะครับ นะฮะ ดูดีมากเลย ครับผม ต่อมานะฮะเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดของ รุ่น Gen ทู กันดีกว่านะฮะ Heritage Gen ทู นะครับว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยมันมีอะไรแปลกใหม่ แตกต่างกว่าเดิมนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมดูรายละเอียดก่อนนะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะฮะก็ ใช้เป็นพวก ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็จะไว้เสียบด้านหลังนะครับปกติจะเสียบด้านบนนะฮะตอนนี้มาเสียบที่ด้านหลังแทนนะครับแล้วก็สายชาร์จต่างๆก็จะอยู่ด้านหลังนะครับผม นะฮะสาย เอ ยู เอ็กซ์ การ์ดนะครับอ่า ช่องเสียบต่างๆก็อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ของเดิมจะอยู่ด้านบนนะฮะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เหมือนเดิม นะครับผม ใช้ สายชาร์จนะครับ ก็จะเป็น ดี ซี ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ครับ เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ดอกลำโพงก็จะใช้เป็นดอก ห้า นิ้ว หนึ่ง ดอกนะฮะ แล้วก็ดอก สอง นิ้ว นะครับ tweeter สอง ดอกนะครับ ส่วน กำลังขับนะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มวัตต์ขึ้นมานะครับ จากปกตินะฮะ รุ่นแรกจะเป็น แปดสิบ วัตต์ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ทำให้เสียงมันดังขึ้นนะครับผม แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะนุ่มขึ้นด้วยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวไม่เชื่อไปลองฟังดูได้นะครับ ก่อนอื่นก็ดูรูปร่างภายนอกกันไปก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ บลูทูธเนี่ย สามารถทำ ที ดับเบิลยู เอส ได้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าต้องเป็นรุ่น Heritage Gen ทู ทั้งสองตัวเลยนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อระบบ ที ดับเบิลยู เอส ได้นะครับ ขนาดของกล่องนะฮะ กล่องของรุ่นนี้นะครับ เวลาแพ็คส่งนะครับ ความยาวมันจะอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับผม แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สิบแปด เซนนะฮะ ความลึกอยู่ที่ สิบแปด เซนนะครับผม นะฮะ แต่ที่ร้านเราก็ส่งฟรีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มา ครั้งแรกเลยก็จะเป็นสีทองนะครับ หน้าสีทองนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันนะฮะว่ามันแตกต่างจากรุ่นเดิมกันยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะของหนังหนังซะก่อนนะครับผม นะฮะ ก็ หนังของมันนะฮะก็จะมีแบบ อ่าเป็นตารางแบบจะกว้างขึ้นนะครับผมกว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ทำเป็นแบบนุ่มๆนะครับ หนังมันนะครับ สีออกมันๆนะครับผม แล้วก็ส่วนตรง control ปรับพวกเสียง volume ต่างๆนะฮะก็จะอยู่ที่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น เมื่อก่อนนี้จะเป็นตัวเว้าลงไปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบหน้าเรียบๆนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ นะครับ ใช้เป็นสวิตช์เปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็มี
Welcome to Aiwa.
ระดับแบตเตอรี่นะฮะบอกอยู่นะครับผม
Bluetooth mode.
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ย้อนเพลงกลับนะฮะ อันนี้ Play Pause แล้วก็เปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้คือปุ่ม volume เสียงแหลมนะฮะ อันนี้ volume เสียงเบสนะครับ แล้วก็อันนี้ volume เสียงเพลงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูเทียบความแตกต่างของรุ่นแรกๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับของ Heritage นะครับ ก็เห็นไหมฮะก็จะเป็นลักษณะเว้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเปิดปิด ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะระดับแถบสถานะแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ
Welcome to Aiwa. Bluetooth mode.
ส่วนช่องเสียบต่างๆก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนไอ Gen ทู เนี่ยก็ช่องเสียบต่างๆก็จะอยู่ ด้านหลังนะครับ เทียบความแตกต่างกันนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ นะ แต่ ตอนนี้ ไอ้รุ่นใหม่เนี่ย Gen ทู เนี่ยกำลังขับมันจะเยอะกว่า นะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ ผมว่า คนซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่จะเลือกกำลังขับที่สูงกว่าแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูดีกว่า อ่าเดี๋ยวเราลองระบบเสียงนะครับ โดยการใช้ ในการเปิดบลูทูธกันดีกว่านะฮะ ก็คือเราจะค้นหาอุปกรณ์นะครับ มันก็จะชื่อ Aiwa Retro Heritage ทู นะครับผมนะฮะสังเกตดูนะครับ ถ้ารุ่นใหม่นะครับจะเป็น Heritage ทู นะครับ กดเชื่อมต่อไปนะครับ แล้วก็จับคู่อุปกรณ์นะครับผม
Bluetooth connected.
เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นคำว่า Bluetooth Connected นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปค้นหาเพลง ที่จะ ฟังกันดีกว่านะครับ เอาแบบที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับ ตัว Heritage Gen ทู ของเรานะฮะ มันแรงสะใจกันไปเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ขายกันราคาเดิมนะฮะก็อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมรับประกัน หนึ่ง ปีนะฮะครับถ้า ตัวนี้มีปัญหาอะไรก็ส่งมาที่ร้านได้นะครับ ที่ร้านก็จะเข้าศูนย์นะฮะศูนย์ของ Aiwa Thailand นะครับผมเราดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับนะฮะ ถ้าใครอยากได้สินค้าตัวนี้ก็โทรสั่งกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็อีกเบอร์เบอร์ผมนะฮะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะครับผมเราบริการส่งให้ฟรีนะครับผมถ้าใครมาซื้อที่หน้าร้านก็ลดให้ได้บ้างนะครับอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ